ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเนาะจ้าเนาะ เป็นจังไดกันท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ หลุด2มื้อติดแล้วเด้อจ้าเด้อ หลุด2วันติดแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ เข้าแค่เลข เด่นวิ่งรูดเด้อจ้าเด้อ เด่นวิ่งรูดยังเข้าอยู่เนาะจ้าเนาะ เลขในตารางไม่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อ หลุดไป2มือติดแล้วเนาะจ้าเนาะแอดมินหน่อยขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อแนวทางตัวเลขหลุดไป2มือติดแล้วเนาะจ้าเนาะเอาสำหรับท่านใดยังไหวอยู่มื้อนี้มาสู่กัน ต่อเด้อจ้าเด้อ หรือว่าจะเบิ่ง จอบซ่อมไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมสบู่ยาสีฟันโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะราคาแพ็คละ190 บาทส่งฟรีนะคะครีมฝ้าขาวชุดละ150 บาทส่งฟรีนะคะสำหรับยาสีฟันเป็นยาสมุนไพรไร้กุ๊บนะคะผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะหลอดละ190 บาทมีค่าส่ง40 บาทนะคะถ้าสั่ง2หลอด380 บาทส่งฟรีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะ มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 เลขในตารางนะคะ 6 7 8 1 2 3 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 6 และ 7 นะคะ วิ่งรูด 7 นะคะ เลขเด่น วิ่งรูด ยังบอหลุดเด้อจ้าเด้อสายวิ่งสายรูดยังได้เฮคือเก่านะจ๊ะเนาะ6ชุดเด่นนะคะ 6 7 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แอดมิน ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อถ้าสนใจครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์เดียวกันเด้อจ้าเด้อ 0926325513 นะคะเมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะ บอกแอดมินหนูหน่อยว่า ขอเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะจ๊ะเนาะ บางมื้อแอดมินก็ลงคลิปสายบางมื้อก็บ่ได้ลงรอรับในกลุ่มไลน์ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะให้ฟรีทางช่อง YouTube และกลุ่มไลน์ จะได้แนวทางตัวเลขคือกันเนาะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางเลขฮานอย เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ